หลังวัดต้นสนนะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าเก่าอยู่เจ้าหนึ่งนะคะ ชื่อก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหมึกไข่ค่ะ โอ้โห วันนี้เราสั่งเป็นบะหมี่เหลืองแห้งพิเศษนะคะ ความพิเศษเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อื้อหือ หมึกไข่ชิ้นโตๆเลยค่ะ เขาจัดมาให้สองชิ้นเต็มๆนะคะ แล้วก็จัดการปรุงไปเลยค่ะ แต่ที่เขาว่าเด็ดที่สุดคือเย็นตาโฟนะคะ แต่ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบกินเย็นตาโฟนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองนะคะ เขาว่าเย็นตาโฟที่นี่เด็ดจริงๆค่ะ เพราะเครื่องเขาแน่นสุดๆเลยค่ะ อันนี้นอกจากเออหมึกไข่นะคะ ลูกชิ้นปลา ปลาแผ่นหมู เพียบไปหมดเลยค่ะ ปรุงเรียบร้อยนะคะ จัดการชิมค่ะ อืม เส้นหมี่เหลืองเขาก็เยี่ยมค่ะ ดีค่ะ เจ้านี้อยู่มานานมากแล้วนะคะ คนเดินเข้าร้านตลอดค่ะ ขายดีค่ะ ตั้งแต่นั่งกินนี่คนเดินเข้าอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้โห ดูชิ้นหมึกไข่สิคะ เต็มปากเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ชามนี้พิเศษ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เขามีแบบราคาพิเศษกว่านี้นะคะ ต้องการแบบหนักเครื่องเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยแบบเต็มชามเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลองกันนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เจ้านี้ค่ะ กินหมดเกลี้ยงเลยค่ะ